สวัสดีครับ พบกับผมนะ star dust gaming ในเกม Dark Souls 2 เย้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 มา เริ่มเล่นกันเลยดีกว่านะครับ ล่าสุดเราก็จะลงไป <coughs> ตอนนี้ก็ผมก็ใช้จอยเล่นไปด้วย ปกติใช้คีย์บอร์ด นี่เป็นครั้งแรกที่ผมจะใช้จอยเล่นนะครับ ก็ยังอาจจะไม่ค่อยถนัดอาจจะโชว์โง่ตายได้ ง่ายๆแล้วมั้ง ครับผมล้อเล่น จริงแล้วผมแอบฝึกมาก่อนแล้วนะในนิวเกมบวกด้วยอู้หูอ๋ออ๋ออ๋อเสียใจด้วยนะครับ เรียบร้อย เจ้าได้ตายมาแล้ว เจ๊บเจ๊บ ผมน่ะ มองเห็นอนาคตหมดแล้ว ฟัน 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 เรียบร้อย บ๊ายบาย แล้วก็เราก็จะขอข้ามตอนนี้ไปก่อน ยังไม่ใช่ธุระสำคัญของเรานะครับ ฟัน ฟัน นี่เอาไปกินซะ อร่อยไหม ไม่พอใจ เรามีของแถมให้อีก นะ เกือบเกือบ ถ้าตรงนี้จะมีทางลับเราสามารถถ้าเราล่อให้มันมาระเบิดตรงนี้ได้ ถ้าแต่ขอจัดการไอ้นี่ก่อน นี่ ไม่โดน ขออีก ขออีก ตามมาอีก ไม่โดนนะ ปาไปทางไหนเนี่ยฮะ แม่นแม่นหน่อยสิ ไม่โดน อีกแล้ว เอาใหม่ ไม่มีตาไว้ทำ มีตาไว้ทำแมวอะไรเนี่ยฮะ โอ้โห โดน ไม่โดนของ เอาใหม่ ไม่โดน สามปีผ่านไปเจ้าก็ยังไม่โดนอีกเหรอ สามปีผ่านไปแล้วนะ สี่ปีผ่านไป ห้าปี หลังจากการ หลังจากการต่อสู้สุดแสนจะอลังการได้ผ่านไป ทั้งสองฝ่ายยังคงต่อสู้กันอย่างไม่หยุดหย่อน ในที่สุดการต่อสู้ก็จบลงและกำแพงก็เปิดสักทีนะ ช้าเกินไปแล้วนะ เดี๋ยวจะพาโชว์โปรวิ่งลุยไปเลย วิ่ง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 ข้าไม่สนใจเจ้าหรอก เออ แกสนใจจะบอกไม่สนใจไง ไม่ฟังกันเลยนั่น ยังไงเห็นคนที่นั่งตรงนี้ไหมเขาไม่ใช่ธุระของเราเราต้องมาตรงนี้ก่อน ไม่โดนอะไรกัน ไม่แม่นเอาซะงั้นเข้ามาเข้ามา คนที่สอง โอ้โอ้โอ้จะตายจะตาย ขอดื่มยาก่อน โอ้โห เอาไปกิน ขอเวลาหน่อยขอเวลาตั้งตัวขอเวลาตั้งตัว ขอเวลาตั้งตัวหน่อย ไอ้นี่มาจากไหน เดวิวสวยไหมเพื่อนไม่สวยเหรอไม่สวยงั้นไม่ฟังไม่ฟัง มองอะไรขอมองบ้าง โอ้ยตัวเรามีเหนื่อยด้วย เสียงอะไร อ๋อเสียงนก มาจากไหนไม่มีใครเขาเชิญแก เออลืมเปลี่ยนหมวกไปเลย ถ้าใส่หมวกนี้แล้วอัตรา drop จะเพิ่มจะเพิ่มขึ้น Great Soul Arrow ผมจะเล่นเป็นสายเนี่ยเป็นสายเด็กก็คือเน้นอาวุธเลเปีย นี่มันเอาไว้จิ้ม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 อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ หีบสมบัติ สวัสดีฮะอะไรพิษเขียวอือ <coughs> เหม็นมากใครตดทิ้ง ไอ้คนสร้างมันต้องตดอัดกล่องทิ้งไว้แน่ๆเลย เคาะประตูนะกองก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตูเปิดออกดูนี่ใครกัน เปิดสิ เปิดดิเฮ้ย เปิดสิครับพี่น้องไม่งั้นผมเฟลนะ เออ ปึ๊บเอ เข้ามาเข้ามา โอ้ บอกให้เข้ามาไม่ ให้เข้ามาใกล้ไม่ใช่ให้เข้ามาตี ไม่เป็นมิตรเลยนะคนพวกเนี้ยนั่นเรามาอย่างสันติแท้ๆเนี่ย จริงได้ life ring ใส่แหวนวงแรกเรียบร้อย แหวนนี้ก็เป็นหนึ่งที่ของที่เลือกขึ้นได้ตอนเริ่มเกมนะเพราะที่ผมไม่เลือกก็เพราะว่า มันหาได้ง่ายๆอย่างนี้แหละนะ แล้วแหวนมันใส่ทับชนิดกันไม่ได้ด้วย โอเคไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวเก็บเงินนะ ขั้นแรกต้องเก็บเงินแล้วก็เอาไปเปิดประตูนั้นก่อน สวัสดีเพื่อน
Hello there.
สวัสดี
Traveling all what?
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ฟังครับไร้สาระ
The
โอเคจบเราจะไม่เข้าไปข้างในนะครับเพราะว่าเรารู้ว่ามันคือกับดัก เราจะมาหันมาทางนี้ก่อน วิ่งล่อหน้าล่อตา วิ่งล่อหน้าล่อตา พอล่อหน้าล่อตาเสร็จแล้วเราก็วิ่งผ่านไปแบบนี้เสียใจด้วยนะคุณเต่า ทำตัวเป็นเต่านินจาให้ได้ก่อนแล้วกันนะ แล้วก็ผ่านหมอก แล้วก็วิ่งต่อมาราธอนยาวเลยครับ เสร็จแล้วเป้าป้ายหน้าคือเปิดประตู เปิดเปิดเปิด เอ้ยตามเข้าไปทันหรอกบอกแล้วไปฝึกวิ่งมาใหม่นะ แล้วก็ปีนขึ้นเอ้ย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  เอ้ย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  นั่งพัก วาร์ปกลับ เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ซื้อ เรายังไม่ได้ซื้อนั่นเลยนะต้องไปซื้อกุญแจมาให้ ไปซื้อกุญแจ อัพเลเวลไปทีหลัง ตอนนี้เราต้องแบบอาวุธไว้ก่อน อ้าวว่ามาที่เดิมซะงั้น เออ บางคนเขาทำบอกเอ้ยไอ้นี่มันไปไหนมาไหนทำไมเนี่ยทำไมมันกลับมาที่เดิมซ้ำแล้วซ้ำอีกวะเนี่ย ประมาณอารมณ์ประมาณว่า เราเหมือนขึ้นลิฟต์แต่ไม่ เราเปิดปิดลิฟต์เฉยๆกับที่นะ พอกันนะ บ่เนาะ ขอซื้อกุญแจหน่อย ที่เหลือต่อไปก็ต้องเก็บให้ถึง สี่พัน แล้วก็มาซื้อนี้ แล้วก็ไปเปิดประตูลับข้างล่าง เย้ สุดยอดไปเลย กับมาจุราช เอ้ย ไม่ใช่มาจุรา ไม่ใช่มาจุราชนะครับ Dark Knight Stone The Dark Knight Stone เป็นภาคใหม่ของแบทแมน ไม่ใช่อีกแล้ว เล่นมุกอะไรมากมาย ฮาก็ไม่ฮาดิ เอาเปิดประตูได้แล้ว ที่จริงมันก็มีหน้าต่างนี่นะ ลุงแค่ปีนเข้าไปก็ไม่มีใครว่าหรอกนะ เอ้ย ที่จริงตอนนี้ก็รูใหญ่ได้แบบตัวลุงหนักขนาดนั้นเลยเหรอ แบบหนักจนปีนข้ามไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ ตอบหน่อย สิ
Ah, yes, very good. Now I can get to... But first...
ก็อย่างที่บอกนะ โอ้รู้แล้วรู้แล้วได้ไงลุงเขาอ้วนเกินไปมันไม่มันไม่พอดีหน้าต่างอะ บายบายนะตาอ้วน ปึ๊บเสร็จแล้วก็นั่งลงแล้วก็ลุก <coughs> เฮลโล
And you... Not... No. Not...
แล้วก็ซื้อของเราจะซื้อ เราจะซื้อเรเปียนะครับจริง
I'll be around.
แล้วก็เปลี่ยนหอกเป็นเรเปีย โอเคสองมือยังไม่พอเหรอ บ้าจริง
What?
เดี๋ยวต้องใช้ status เท่าไหร่เอ่ย ต้องใช้เด็กสิบสองสงสัยเด็กเรายังไม่ถึง ก็สิบยังไม่ถึงเลยต้องเก็บเลเวลสงสัยต้องรอหลังฆ่าบอสตัวแรก นั่นแหละนะรีบๆทำให้มันจบๆไปซะ <coughs> เอาแล้วนะผมจะแสดงพลังที่แท้จริงให้ดูเลย แล้วกลับไป ลูดลงไปฟื้อถ้าไม่ใส่ถุงมือนี่แบบมือของไหม้แล้วนะ ตึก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 เก็บของไว้เก็บของนิดนึงไฟแอโร่ไม่ใช่ธุระของเราแต่ก็เก็บไว้ก่อน จึ๊บลงลิฟต์เรารู้ไอ้ลิฟต์หลักการของลิฟต์มันแบบไม่ต้องเป็นยุคไฮเทคแน่ๆเลยแค่เท้าเหยียบมันก็พาเราไปชั้นอื่นได้แล้วไง แล้วตรงนั้นก็มีไอ้กิ้งก่าซาลาเมนเดอร์ ไม่ใช่ลาสเรเดอร์แล้วก็ไม่ใช่ดาร์คเวเดอร์ แล้วก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ่าฮะได้ชุดฮอลโล เราไม่สนใจ เราจะมาดวลกับบอสแล้ว ตึงดึงดึงดึง ที่มันตัวอะไรเนี่ย อาวุธแบบโดดเต็มไปหมดเลย หน้าตาก็เหมือนก้นด้วย ทำไมเป็นรูอย่างนั้นล่ะเนี่ย โดนใครควักหน้าไป มันตดด้วย ไม่ใช่ นั่นไม่ใช่ก้น โอ้ มันมีชีวิต ดึง อ๋อ เอ้ย ปากเหม็นด้วยนะ ไม่ได้แปรงฟันมากี่ร้อยกี่พันปีแล้วเนี่ยฮะ เออ เออ ใจเย็นพี่ เรามาอย่างสันตินะ เรามาอย่างสันติไง โอ้ค่ะ ก็บอกว่าสันติ เฮ้ย เออ เอ้ย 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 ก็ อืม ไม่ ไม่ยอมฟังกันบ้างเลย ก็รู้จักไหมครับว่าสันติอ่ะ ซอ อะ สันตออิติอ่ะ ซออะ สันติ สันติ ไม่เกี่ยวกับนักมวยนะ อันนั้นมาสมจิต อู้ อ่า อย่าซ้ำเติมกัน จะตายอยู่แล้ว จะตายอยู่แล้ว เออ เออ ลำบากเอาเรื่องแฮะ ดื่มอึกหนึ่ง เรียบร้อย แล้ววิ่งกลับ ได้โซมาหมื่นหนึ่งแล้ว สี่พันจะไปซื้อของ ที่เหลือก็เอาไปอัพให้ค่าเด็กถึงสิบสอง ดูหน้าเราอย่างเท่นะครับ คิ้วขาว คิ้วทองไม่ใช่ขาว ฮัลโหล ไอ้บอย เนี่ย เขาเป็น เขาเป็น อะไรอะ เขาเป็นคนกดลิฟท์ที่แบบทำงานอยู่ โรงงาน เขาทำงานอยู่ใกล้ๆอะนะ ก็งานอยู่ใกล้ๆ ก็อย่างที่บอกนะว่าไม่มีอะไรในเกมนี้ที่ผมไม่รู้แล้วล่ะ ยกเว้น ดี แอล ซี ก็เดี๋ยวจะแบบพาลุยไปเรื่อยๆจนถึง ดี แอล ซี แล้วก็ไปด้วยกันเลย ขอซื้อ อันนี้ แล้วก็คุย คุย คุย แล้วป้าจนกว่าป้าเขาจะบอกว่าจะย้ายที่ละ โอเค หลังจากนี้เราก็ไปอัพเวล มาถึงแล้วข้ากลับมาแล้ว
Is that it? Here to how.
แล้วก็อัปเกรดอ่าที่เจอในนั้นไปอัปเกรดวิ่ง ไม่มีแล้ว โอเค แล้วมันก็ level up อัพเด็กให้ถึงสิบสองเราถึงแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโอเคเออที่เหลืออัพอะไรดีอ๋อที่เหลือเก็บไว้ เก็บไว้ เก็บไว้ตีบวกดาบที่นาลืมไป ขอบคุณมากนายหญิง เราจะเล่นแบบไม่มีการตัดเลย เพราะว่าผมคงไม่ตายบ่อยขนาดนั้น แล้วก็อัปเกรด rapier ขั้นหนึ่ง ได้แค่ขั้นเดียว
I'll be around.
แล้วก็สวมใส่ rapier ชิงบวกสามสิบสี่ยี่สิบหกบวกสามสิบสี่โอเค โล่เราไม่มีปัญหาอะไรถือโล่นี้แล้วกัน มากถือไม่ได้ฮะอ่าสะพายนี่ไว้ที่หลังแล้วกัน เรียบร้อย ชึก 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 โอเค ต่อไปก็เข้าไปเก็บกวาดของที่เหลือในแมปนี้ สิ่งที่เราจะไปเอาต่อไปก็คือกุญแจมีแหวน แหวนใบบัว แหวนใบบัวบก กุญแจสู่แมนชั่น แล้วก็ ก็ไปเก็บกวาดของเล็กๆน้อยๆ จิ้ม นี่ <laughs> อย่างแรงนะครับ โอ้ย โอ้ย ใจเย็น ใจเย็นแค่แทงนิดหน่อยเป็นอะไรไปฮะ ขี้งกจังเลย แค่เอาดาบแทง แค่เอาดาบแทงหัวนิดหน่อยทำเป็นงกไปได้ โอ้ทีเดียวตายเลยนะเนี่ย เรียบร้อย ในเกมนี้มันจะมี damage แบบแบ่งประเภทด้วย เอ๊เก็บฟึบได้ธนูอีกแล้ว ดื่มยา จึ๊บฟึง เฮ้ยเพื่อนสวัสดีนี่ตัวที่โดนทับอยู่ตรงนี้ด้วยเสื้อ Human Effigy นี่ผมยังไม่ตายสักรอบเลยนะเนี่ยตั้งแต่เริ่มเกมมาเนี่ย Life Gem โอเค เรามาคุยกับคนคุยขยะตรงนี้ เพื่อน เออ เพื่อนนายกำลังหาอะไรเหรอกำลังหาพวกเศษปลากระป๋องอย่างเงี้ย จะเอาไปจะพวกเอากระป๋องน้ำอัดลมหรือพวกกระป๋องพวกนี้ไปชั่งกิโลขายน่ะ โอ้ โอเค เอากูแทงอ่ะ แทงทิ้งเลยไม่ใช่ แล้วก็ข้ามไปเก็บของ ทุกคนดูเป็นทุกคนในเกมนี้ดูเป็นมิตรกับเรามากเลยนะเนี่ย อ่า ดึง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  สวัสดีแล้วก็พบกับวิวสวยๆหน่อยนี่ไงนกก็บินกันเต็มไปหมดเลย ขึ้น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  ขึ้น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  โดด เจ้า พุชชุชชุช แทงแทงสองทีตายจบเลย ฟึบฟึบฟึบนี่ ชึบชึบฟึบเรียบร้อยอีกตัวหนึ่งไม่มีอะไรที่เราทนนี้ทำไม่ได้ ได้กุญแจแล้วต่อไปก็ ลงไปใน ลงไปในเขตใต้ดินตรงนั้น แล้วก็ก่อนไปก็แทงแทงแทง แทงแทงแทง เรียบร้อย เจ้าได้ตายไปแล้ว วิ่งวิ่งวิ่งเดี๋ยวข้างบนนะมันจะมีบอสให้เราแบบลองท้าสู้ก่อนที่จะได้เจอบอสจริงๆ เดี๋ยวจะลองไปท้าสักรอบนึง แต่ไม่เคยชนะตรงนี้ได้เลย โอ้ยโอ้ยเจ็บ เดี๋ยวขอดื่มยาก่อน <laughs> สวัสดี แล้วเรามาฆ่าเพื่อนตัวเองเรียบร้อย โอ้ยอะไรข้างหลัง เมื่อกี้เหมือนเห็นเศษกระเด็น โอ้โหใจเย็นพี่น้อง โอ้เกือบอ้าวไม่น่าเลยตายโดน first blood แล้ว ไม่น่าเลยมาโดนพวกลูกกระจกฆ่าอย่างนี้ เดี๋ยว